เที่ยวระหว่างประเทศต้องรอไปก่อนจนกว่าจะปลอดภัยมากกว่านี้ค่ะขณะที่คุณศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยวันนี้เนี่ยเข้ายื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบกรณีกลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมธุรกิจการท่องเที่ยวในชลบุรีออกมาระบุว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐไปเรียกรับสินบนจากกลุ่มผู้ประกอบการแลกกับการที่โรงแรมจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานกักตัวโดยแลกหัวคิวเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่รัฐบาลจ่ายให้ หนึ่งพัน บาทต่อรายต่อวันซึ่งบอกว่าเรื่องแบบนี้คงไม่มีใครกล้าทำนอกจากคนในสบค ตอนนี้เริ่มมีกระแสข่าวว่าเป็นคนในราชการอักษรย่อพอพานก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบและต้องสอบโฆษกสบคด้วยว่าออกมาปฏิเสธข่าวทันทีได้อย่างไรเพราะยังไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยค่ะอ้าวเดี๋ยวรอดูนะคะว่าคุณศรีสุวรรณนะคะจะเกาะติดเรื่องนี้แล้วนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงได้มากน้อยเพียงใดค่ะ